ค่ะครึ่งหลัง เราต้องกลับมาสู่ไฮไลท์ประเทศไทยทางการเมือง นะคะ นั่นก็คือ เรื่องของนิติ ราษฎร์คณะนิติราษฎร์หรือเราจะเรียกเต็มๆว่านิติราษฎรก็ได้นะฮะกับ ประชาชนไทย หลังในพ.ศ. 2554 ในสถานการณ์ ที่ฝ่ายประชาธิปไตย นะฮะประชาชนชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย นะฮะเพราะนั้นบทบาทของนิติราษฎร์ที่แสดงออกมาในเวลานี้ จึงเป็นบทบาทที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับการต่อสู้ของประชาชน เพราะว่านิติราษฎร์คณะนิติราษฎร์ท่านแสดงบทบาทได้ ในเวลา ในเงื่อนไข ที่เหมาะสม นะฮะเพราะฉะนั้น คนคนหนึ่งคณะคนบุคคลหนึ่ง ถ้าหากรู้ว่า สิ่งที่ตัวเองมีอยู่นั้น และบทบาทของตัวนั้น เหมาะตรงไหนเวลาไหนคือต้องน่าชื่นชม คณะนิติราษฎร์เนี่ยนะคะ คณะนิติราษฎรเนี่ย ท่านมีความคิด แบบเดียวกับพวกเรา ในส่วนของการต่อต้านรัฐประหาร ในส่วนของการตุลาการภิวัตน์ท่านมีจุดยืนเดียวกับเรา และท่านได้แสดงบทบาทอย่างเป็นเอกเทศมาตลอดมาเลย ต่างคนต่างแสดงปัจเจกไม่ว่าอาจารย์ดร.ประสิทธิ์นะฮะ อาจารย์วรเจตน์นะฮะอาจารย์ปิยบุตรนะฮะ ต่างก็แสดงบทบาทของตัวเองสามท่านนี้ตลอดมาเป็นระยะระยะ ไม่ว่าจะเป็นในวงเสวนา นะฮะก็ตาม หรือว่าการเขียนบทความก็ตาม ท่านแสดงบทบาทอย่างกล้าหาญแต่เป็นการแสดงบทบาทในแต่ละเรื่องอย่างปัจเจก ท่านเข้าใจดีว่าในสถานการณ์นั้นๆเนี่ย ท่านควรจะทำอะไรนี่เป็นเรื่องที่น่าชมเชย และเมื่อเหตุการณ์ผ่าน เมื่อการเลือกตั้งได้ชัยชนะ ท่านก็คงพิจารณาแล้วว่าขณะนี้ ถ้าพูดกันตามเนื้อหาแล้ว อำนาจของคมช.ควรจะหมดไปละ อำนาจคณะรัฐประหารควรจะหมดไปละ เห็นไหมฮะท่านทอดเวลากันมายาวนานพอสมควร เพราะอะไรเพราะท่านก็เข้าใจดีว่ารัฐบาลประชาธิปัตย์ได้มาก็โดยไม่ชอบก็โดยผลพวงของคณะรัฐประหารการปราบปรามประชาชนก็ผลพวงคณะรัฐประหารผลพวงรัฐธรรมนูญ50ก็คณะรัฐประหารการยุบพรรคต่างๆนี้ก็เป็นผลพวงจากคณะรัฐประหารทั้งหมดเลย และผลพวงจากคณะรัฐประหารเหล่านี้ที่ ที่เกิดขึ้นมาในระยะเวลา5 ปีนี้นะฮะยาวนานพอแต่บาดแผลนั้นมี ทั่ว ร่างกายของประเทศไทย บาดแผลทั้งร่างกายและจิตใจและมันสมองนะฮะของร่างกายที่เรียกว่าประเทศไทยมีบาดแผลร้าวลึกใน ทั่วทุกส่วนของร่างกายที่เป็นประเทศไทย และเมื่อผลการเลือกตั้งออกมาจัดตั้งรัฐบาลได้ คณะนิติราษฎรก็แสดงบทบาทของท่านเนี่ยออกมา ในจังหวะเวลาที่เหมาะสมนะนี่จึงเป็นสิ่งที่ ฝ่ายประชาชนต่างๆนะคะจะได้เข้าใจแล้วว่า ขณะนี้เนี่ยมันเป็นการก้าวสู่มิติใหม่ละ นั่นก็คือเมื่อ ดังที่เราได้กล่าวมาหลายรอบแล้วนะคะว่า สำหรับนปช.เรามีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์เนี่ย3เป้าหมายเป้าหมายเฉพาะหน้า ก็คือโค่นล้มรัฐบาลอำมาตยาธิปไตย เราบรรลุแล้วนะฮะเมื่อเราบรรลุเป้าหมายนี้แล้ว ที่เราบรรลุได้ก็เพราะว่าการเลือกตั้งประชาชนมาเลือกมา แล้ว พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นมิตรสำคัญของประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยและฝ่ายที่ถูกกระทำจากคณะรัฐประหารได้ชัยชนะในการเลือกตั้งจัดตั้งรัฐบาลได้ นี่จึงเป็นการก้าวย่างใหม่ ของประชาชนเพราะประชาชน ที่มีวิจารณญาณของการต่อสู้ และเข้าใจการต่อสู้ย่อมรู้ดีว่านี่เป็นก้าวย่างก้าวแรก ของชัยชนะซึ่งยังไม่มั่นคงและยังไม่รู้ว่าก้าวต่อก้าวนี้เราจะสามารถพัฒนาไปได้อย่างไรแต่อย่างไรก็ตาม นะการเปิดเกมรุกใหม่ของประชาชน ไทยจึงเกิดขึ้น ดังที่เราได้บอกแล้วว่าเป้ายุทธศาสตร์ของเราก็คือยกเลิกรัฐธรรมนูญ 50 และองค์กรอิสระ และกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมทั้งปวง นี่คือเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ระยะกลาง ที่เราเคยเขียนเอาไว้ตั้งแต่ปี 52 และเป็นมติของแกนนำนปช.แต่เมื่อเป้าหมายยุทธศาสตร์ขั้นที่ 1 บรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ขั้นที่ 2 ก็กลายมาเป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์เฉพาะหน้า และนี่จึงเป็นแนวรบสำคัญด้านกฎหมาย ดังนั้น มิติของการต่อสู้จึงต้องปรับเปลี่ยน และเราจะพูดในเวลาพรุ่งนี้อีกว่า นั่นหมายถึงการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง แม้กระทั่งองค์กร ของคนเสื้อแดง ในสถานการณ์ใหม่ นะฮะเราได้พูดมาตลอดเป็นระยะระยะ แต่ว่ารูปธรรมของการปรับเปลี่ยนมันเริ่มเปิดฉาก ดังที่ เราได้บอกแล้วว่า แนวปะทะจะเป็นแนวปะทะด้านสื่อกับแนวปะทะ ของนักวิชาการแต่เมื่อเราเปิดเกมรุกโดยคณะนิติราษฎร์ นะฮะหรือนิติราษฎรก็ได้ผลอย่างยิ่งนะฮะได้ผลอย่างยิ่งจึงอยากจะบอกว่า <coughs> คณะนิติราษฎรเนี่ยได้ทำหน้าที่ที่ น่าสรรเสริญอย่างยิ่งนะฮะในการชูธงเปิดเกมรุกใหม่ของฝ่ายประชาชน เราต้องพูดเช่นนี้ นะฮะเพราะว่าท่านรู้เวลา ท่านรู้ว่าท่านควรจะทำอะไรในเวลาไหน เมื่อมาถึงเวลานี้ท่านได้พิจารณากันแล้วออกแถลงการณ์ดังที่รอบที่แล้ว เราได้พูดกัน ตัวดิฉันได้พยายามวิเคราะห์ทั้ง4ประเด็นใหญ่ ที่ คณะนิติราษฎร์นำเสนอและหลังจากนั้นก็เปิดการวิวาทะขนาดใหญ่ นะดังที่ดิฉันได้ใช้คำพูดว่าเหมือนกับตีหญ้าล่อให้งูออกจากรูซึ่งเป็นหนึ่งใน36กลยุทธ์นะฮะของการต่อสู้ ของในประเทศจีนนะฮะก็คือตีหญ้า ให้งูออกมาจากรูก็เลย มีงูจากรูต่างๆออกมาคัดค้านนิติราษฎรเสียงอึงมี่ ในเชิงยุทธศาสตร์ นี่เป็นยุทธศาสตร์ใหม่ของฝ่ายประชาชน และขณะนี้ นิติราษฎร์คณะนิติราษฎร์อาจารย์7ท่านเนี่ยเปิดเกมรุก ในมิติใหม่ของการต่อสู้ของประชาชนได้อย่างสวยงามเป็นอย่างยิ่ง ในขณะที่องค์กรประชาชนเช่นนปช.และคนเสื้อแดง มีภารกิจหลายอย่างซึ่งเช่นยกตัวอย่างเช่นการเยียวยา การประกันตัวการต้องต่อสู้คดี ไม่ว่าจะเป็นแกนนำประชาชนนะฮะการประกันตัวให้ออกมาจากเรือนจำ นะฮะ รวมทั้งมิติของการต่อสู้เพื่อจัดตั้งเป็นรัฐบาลนะฮะ แต่ปรากฏว่าคณะนิติราษฎร สามารถ ทำงานยิ่งใหญ่เปิดเกมรุกนะฮะเปิดเกมรุกให้กับพวกเรา ซึ่งเราจะได้พูดเข้าใจกันใน เวลาชั่วโมงต่อไปว่า อันนี้ขอพูดล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเรียกว่าเป็นแนวร่วมนอกองค์กร และเราเรียกว่าแนวร่วมทางยุทธศาสตร์นอกองค์กร นอกองค์กรนปช.เพราะว่า ความจริงถ้าโดยนิยามแล้วท่านเป็นคนเสื้อแดงแต่ท่านไม่ใช่คนใส่เสื้อแดง ต้องพูดอย่างนี้นะ ท่านเป็นคนเสื้อแดงที่ มียุทธศาสตร์เดียวกัน มีเป้าหมายแบบเดียวกัน ท่านเป็นเสื้อแดง ยิ่งกว่าคนเสื้อแดงท่านใช้คำว่าถ้าพูดอย่างนี้ถ้าพูดเรื่องเฉดเสื้อแดงนะฮะท่านพูดอยู่ตรงหนึ่งจุดไหนเรียนจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่าผมเนี่ยเป็นโคตรโคตรของ โคตรสีแดงเลย คือถ้าพูดอย่างนั้นนะฮะแต่ท่านไม่ต้องใส่เสื้อแดง ท่านเป็น โคตรเสื้อแดงก็ได้ตามคำพูดของท่านนอกองค์กรคนเสื้อแดง นะฮะ ไม่จำเป็นต้องใส่เสื้อสีแดง เพราะนั้น ตรงนี้บทบาทของคณะนิติราษฎร์จึงเป็นบทบาทของ แนวร่วมทางยุทธศาสตร์นอกองค์กรนปช.นะฮะนี่คือ และอยู่ใน จุดที่มีฐานะทางประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ในยุทธศาสตร์ใหม่ หลังการที่ชนะการเลือกตั้ง เพราะเราไม่สามารถใช้ยุทธศาสตร์เดิมเหมือนทั้งหมดเราต้องมีการปรับเป้าหมายยุทธศาสตร์ใหม่และวางยุทธศาสตร์ใหม่ แต่ดังที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วก็คือว่ายุทธศาสตร์ของเรา เราเขียนเอาไว้ตั้งแต่ปี 52 2 ขา 2 แขน 5 เขตยุทธศาสตร์ ที่ผ่านมาเราเน้น2ขาตอนนี้เราจะเน้น2แขน แขนขวาคือแขน ของคนเสื้อแดงและคนรากหญ้าทั้งปวง แขนซ้าย จะเป็นคนชั้นกลางปัญญาชน นักวิชาการ ข้าราชการทหารพลเรือนและคนชั้นสูง เพราะนั้นขณะนี้เราจะเน้นบทบาทแขนซ้ายเพราะว่าเป้าหมายยุทธศาสตร์ของเรานั้นเป็นแนวรบด้านกฎหมาย จึงจำเป็นที่เราจะต้องมีปัญญาชนและนักวิชาการทางนิติศาสตร์ ที่เป็นนักวิชาการนิติศาสตร์ ของประชาชน ไม่ใช่ของอำมาตย์ซึ่งปกติของอำมาตย์มีมากนะคะพอทำรัฐประหารทีไรมาเป็นแถวเลยไม่ว่าจะเป็นสภานิติบัญญัติสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือการเขียนนิรโทษกรรม ต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ ดิฉันอยากจะพูดย้ำในบางประเด็น นี่คือฐานะทางประวัติศาสตร์ของนิติราษฎรคือเป็นแนวร่วมที่สำคัญ และบัดนี้ประหนึ่งว่าเป็นกองหน้าไปเสียแล้ว นะเป็นกองหน้าในการที่จะ ชูธงอยู่ข้างหน้า นะฮะ ในช่วงเวลานี้ นะฮะ เหตุผลคือหลังจากมีการโต้ตอบนะฮะเรียนจะพูดเฉพาะประเด็นสำคัญของนิติราษฎร์ต่อจาก4ประเด็นที่เราเคยพูดมาแล้ว นะฮะ นั่นก็คือว่า ที่เขาประเด็นสำคัญ นะฮะที่สำคัญเลยในแง่ของกฎหมายเนี่ย คือปัญหามาตรา3637ของรัฐธรรมนูญชั่วคราว2549คือเขาลบล้าง เขาเสนอให้ลบล้างรัฐธรรมนูญชั่วคราว2549ซึ่งเป็นจุดบ่อเกิดสำคัญของความ อยุติธรรมทั้งปวง นะฮะ เขามีคำพูดอันหนึ่งว่าประเด็นสำคัญก็คือการลงโทษผู้ที่กระทำรัฐประหาร ซึ่งเป็นประเด็นที่สื่อมวลชนส่วนใหญ่ไม่พูดถึงเพราะสื่อมวลชนชอบพูดว่าทำเพื่อคุณทักษิณนะฮะ ข้อเสนอของเราก็คือให้ลบล้างมาตรา 36 37 ของรัฐธรรมนูญ 2549 เพราะเป็นบทบัญญัตินิรโทษกรรมให้กับการรัฐประหารซึ่งประเทศไทยมักมีการนิรโทษกรรมให้กับการรัฐประหารทุกครั้ง และนวัตกรรมก็คือ เรื่องใหม่ๆของการรับรอง รัฐประหารในสังคมไทยนั้น ได้สร้างให้เกิดพัฒนาการเขียนกฎหมายสนับสนุน รัฐประหาร ซึ่งพัฒนาสูงสุดถึงขั้นรับรองการนิรโทษกรรมให้กับคณะรัฐประหารในรัฐธรรมนูญ เพื่อป้องกันการดำเนินคดีให้กับคณะรัฐประหาร นะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาจุดนี้เป็นปัญหาสำคัญแล้วท่านก็เล่าให้ฟังว่า เหตุผลก็คือมีทนายของคุณฉลาดวรชัดได้มาเล่าให้ฟังนะฮะ คือท่านได้ถกเถียงกันมากแล้วเน้นประเด็นนี้ก็คือว่า ทนายของคุณฉลาดวรฉัตรเนี่ย เป็นคำฟ้องและคำพิพากษาเนื่องจากร้อยตรีฉลาดฟ้องคณะรัฐประหารคตส.ครม.และบรรดาสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรวม308คน เป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นกบฏ ปรากฏว่าศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง โดยให้เหตุผลว่าการกระทำของคณะรัฐประหารนั้นแม้จะเป็นความผิด แม้จะเป็นความผิดนะ ศาลบอกว่าแม้จะเป็นความผิด ก็ถูกนิรโทษกรรมไปแล้ว โดยบทบัญญัติมาตรา37ของรัฐธรรมนูญ2549นี่รัฐธรรมนูญชั่วคราวของคณะรัฐประหาร โจทก์อุทธรณ์ขอให้ลงโทษผู้กระทำการรัฐประหาร ซึ่งศาลอุทธรณ์อีกชั้นหนึ่งนะฮะตัดสินว่าการกระทำดังกล่าวนั้นไม่ว่ากระทำในฐานะตัวการ ในฐานะผู้สนับสนุนผู้ถูกใช้ แม้ว่าการกระทำนั้นแม้ผิดต่อกฎหมาย ไม่ว่าการกระทำนั้นแม้ผิดต่อกฎหมายนี่พูดว่ารู้ว่าผิดนะ ก็ให้ผู้กระทำนั้นพ้นจากความผิดและความรับผิดโดยสิ้นเชิง ดังนั้นการกระทำของจำเลยทั้ง308คน หมายถึงพวก ที่เป็นผลิตผลของคณะรัฐประหารทั้งหมดนะ หากเป็นการขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญ 2540 ที่เขาล้มไป หรือผิดกฎหมายอาญามาตราใดก็ให้พ้นความผิดโดยสิ้นเชิง จึงไม่จำเป็นต้องไต่สวนมูลฟ้องที่ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องนั้นชอบแล้วอุทธรณ์ของโจทก์ฟังไม่ขึ้น ดังนั้นจึงสรุปว่ามาตรา 37 นั้นเป็นกล่องดวงใจของคณะรัฐประหาร ข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์นั้นเป็นการทำลายกล่องดวงใจของคณะรัฐประหาร จึงเป็นที่เข้าใจว่าทำไมข้อเสนอของเราจึงถูกทำให้กลายเป็นการช่วยคนคนเดียวให้พ้นผิดคือหมายถึงช่วยคุณทักษิณ นะฮะ และบางคนก็บอกว่าข้อเสนอนี้เป็นข้อเสนอที่สุดโต่ง แล้วหมายถึงดร.วรเจตน์เป็นบุคคลอันตราย แน่นอนนะฮะดร.วรเจตน์ก็ยอมรับว่า เขาเป็นบุคคลอันตรายแน่ต่อคนที่ทำรัฐประหาร นะฮะ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องการจะชี้ให้เห็นว่า ดร.วรเจตน์ว่าเราลบล้างประกาศคปค. ตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 เราไม่ได้ลบล้างรัฐธรรมนูญ 2549 หรือ 2550 ด้วยนะฮะ คือไม่ได้ลบทั้งหมดให้ลบเฉพาะมาตราที่เกี่ยวข้องกับผู้ทำรัฐประหาร นะฮะอันนี้นี่จึงเป็นสิ่งที่ สรุปโดยย่อ นะฮะสรุปโดยย่อเพราะฉะนั้น อยากให้พี่น้องทั้งหลายได้เข้าใจด้วยว่า นี่เป็นวิธีการ ที่ประชาชน จะลบอำนาจของการรัฐประหารโดยสันติวิธีและด้วยอำนาจประชาชนได้อย่างไร ความจริงมีคำคมอยู่หลายเรื่องนะฮะก็คือว่า เขาบอกเลยนะฮะว่านักกฎหมายไม่ได้โต้แย้งนะว่าทำไม่ได้ เพราะว่ามันทำได้ในประเทศอื่นๆนะฮะ ในนี้มีคำคมอย่างหนึ่งนะฮะว่า ดิฉันขอโค้ดมาสองตอน การอบรม นะปกติเวลาที่เกิดรัฐประหารสำเร็จก็มักจะเรียกบรรดานักกฎหมายเข้าไป ซึ่งมีความช่ำชองในการร่างพรบนิรโทษกรรม และอบรมฝังลึกกันว่าเมื่อรัฐประหารแล้วก็เป็นรัฐาธิปัตย์เขาก็จะปฏิบัติตามอย่างเชื่อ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 งนี่รวมทั้งประชาชนด้วยนะ และมีความก้าวหน้าเป็นลำดับแต่ประชาชนไม่ได้ก้าวหน้าอีกอันหนึ่งก็คือว่า คำพูดของนิติราษฎร์นะฮะถ้าคุณสามารถเขียนพรบนิรโทษกรรมได้ นักกฎหมายอย่างเราก็คิดค้นการสถาปนารัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่และลบล้าง ประกาศลบล้างให้เกิดความเสียเปล่าของการนิรโทษกรรมได้ นะฮะทั้งหมดนี้เพราะเขากลัวอำนาจประชาชนนะฮะ และ ประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ก็เห็นด้วยกับเราพวกเขาก็จะไม่มีที่ยืนนะฮะบางคนก็บอกว่าเราเหมือนเผด็จการนะนี่หมายถึงฝ่ายนิติราษฎร์เหมือนเผด็จการ แต่อาจารย์วรเจตน์ก็บอกว่ามันต่างกันมากเราสวรรค์กับนรก นะ เพราะนั้นดิฉันจึงอยากจะ สรุปตรงนี้ว่านี่เป็นการเสนอมิติใหม่ที่ว่า ประชาชนก็ล้างอำนาจรัฐประหารด้วยปากกระบอกปืนได้ นะฮะ แล้วมันเกิดขึ้นมาแล้วหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมัน ฝรั่งเศส สเปน กรีซนะคะ มีหลายประเทศแล้วที่เขาทำได้แต่ประเทศไทยไม่เคยทำเพราะประชาชนไทยกลายเป็นคนเชื่องๆก็บอกว่าก็มันทำไปแล้วอ่ะ เราไปแก้ใช่ นะปืนมันชี้กดที่หัวมันทำไปแล้วเหตุการณ์มันผ่านมาจริง แต่ผลทางกฎหมายมันยังดำรงอยู่ เมื่อเป็นเช่นนี้ เราจะไม่เป็นประชาชนที่เสื่องๆอีกต่อไป ประชาชนทั้งหลาย ได้ถูกจุดประกายทางความคิดจากคณะนิติราษฎร์ว่า ประชาชนมือเปล่า ที่มีอำนาจที่แท้จริงต่างหาก ที่มีรัฐาธิปัตย์ และรัฐาธิปัตย์ของประชาชนมือเปล่านี้ควรจะยิ่งใหญ่ และ กระบวนการยุติธรรมต้องรับฟังยิ่งกว่ารัฐาธิปัตย์ที่ได้มาจากปากกระบอกปืนค่ะวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ เราคนเสื้อแดงจะเป็นกองหน้าของประชาชนไทย ที่จะเดินหน้าเพื่อทำให้สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสุขเป็นสังคมที่มีระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชนไทยให้ได้และเราจะรำลึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลาไม่ลืมท่านเป็นที่แน่นอน พรางพรายแสงดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า ดินพราวไกลแสนไกล ดังโคมท ง พองเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัย ส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคม คุกคาม เดือน ลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวสัตดา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ ไม่ไหว ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ขอ เยาะเย้ย ทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นด้วยท้าทายแม้ พื้นฟ้า มืดดับเยือนลับละลาย ดาวยังพราย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพราย อยู่จน ฟ้า รุ่ง ราง ว